โดยในการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะเสนอวาระแห่งชาตินะคะเรื่องการฟื้นประเทศด้วยการท่องเที่ยวระยะที่ 5 ปี 66 ถึงปี 70 ค่ะเพื่อที่จะผลักดันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพแล้วก็ยั่งยืนนะคะตั้งเป้าหมายในการเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ถึง 60 ล้านคนค่ะเพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศปีละ 6 ล้านล้านบาทหรือว่าคิดเป็น 25% ของ GDP ภายในปี 70 นะคะโดยทางสภาพัฒน์ได้มอบโจทย์ให้กับทางกระทรวงท่องเที่ยวที่ท้าทายค่ะโดยปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามา 25-30 ล้านคนส่วนในปี 70 จะต้องทำรายได้ที่ 6 ล้านล้านบาทนะคะคือปีนี้คาดว่าจะสร้างรายได้ประมาณ 2 ล้านล้านบาท 2.4 ล้านล้านบาทแต่เขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าปี 70 จะต้องทำรายได้ที่ 6 ล้านล้านบาทนะคะแล้วก็ต้องรักษาคุณภาพทางการท่องเที่ยวควบคู่กันไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นพอมีเป้าหมายปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหาแนวทางในการจะไปสู่เป้าหมายนั้นให้ได้